ก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะ FC นะ เขาก็ต้องไป รับทราบข้อกล่าวหานะครับ ชาวบ้านนะครับ FC นะเรื่อง ป่าวงป่าแหว่งนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนั้นอ่ะ มันถามว่าผิดไหมมันก็ต้องผิดแหละนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ผิดคือผิดนะ ก็ต้อง ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ก็เสียค่าปงค่าปรับไปนะครับ คุณ มนทานะครับ คุณ สำอางนะครับ สวัสดีครับผมนะครับทักทายเนาะ คุณจ้านะครับ สวัสดีครับผม ก็นี่แหละนะครับ FC เนาะ ก็ เขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ ว่ากันไปตามกระบวนการ FC เนาะก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องนี้นะครับ ต้องยอมรับสภาพนะครับ ยอมรับมัน นี่แหละ FC นะครับ ก็ว่ากันไป เรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็เข้าสู่ กระบวนการไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันนะครับ FC เนาะ ก็น่าเห็นใจเขานะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินไง เขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาเงินมาเป็นค่าปรับนะครับ เป็นเสียค่าปรับเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แหละนะครับ ก็แล้วแต่ ดุลพินิจของ ศาลในฟงอันนั้นก็คือชาวบ้านจริงๆ ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลหรือ ในกลุ่มในทุนใดๆทั้งสิ้นนะชาวบ้านคือชาวบ้านจริงๆนะครับ มา เพราะ ใครที่กระทำกับชาวบ้านได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ <laughs> อะถ้าคุณไปทำกับพวก ในกลุ่มในทุนอันนี้ไม่มีปัญหานะในทุนเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วถูกไหมแต่คุณไปทำกับชาวบ้านเนี่ยมัน ก็เดือดร้อนกันไปแค่นั้นแหละนะ ก็ว่ากันไปเดือดร้อนกันไป แต่ถ้าไปทำกับกลุ่มนายทุนเนี่ยยินดี ถ้าเป็นใครเป็นนายทุนน่ะ ถ้าคุณไปทำกับเขาเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า เขาใช้อิทธิพลเนี่ย ใช้อำนาจเงินของเขาเนี่ย ในการ ทำความผิดนะครับอำนาจเงินมันมีไง นี่ไงชัดเจนไหม แต่ต่อไปนี้นะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามกระบวนการเนาะ ไม่ผิดก็ว่ากันไปตามนั้น ผิดก็ต้องว่าไปตามนั้นแหละ หนีไม่ได้ หนีไม่ได้นะ รู้สึกว่า น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าอีกแหละนะครับ FC นะอันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ วันที่3ที่4แล้วมั้งนะครับ ที่4ที่5แล้วล่ะประมาณนี้นะครับ ก็นู่นแหละเดือนหน้ากลางเดือนนี้แหละนะครับประมาณนี้นะ ก็น่าจะ ระบบก็จะเข้ามา ตรวจสอบนะว่าอันไหนผิดอันไหนถูก แล้วก็ที่มีการร้องเรียนกันไว้นะครับ เขาก็จะดำเนินการนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครร้องเรียนเขาก็ไม่มาหรอก FC นะระบบเขาก็ไม่ได้มาเพราะเขาก็ไม่ได้รู้ไง เขาคิดว่าประชาชนเขาก็ทำกันนะ ก็ทำกันไป เพราะเขาไม่ได้มาอยู่แถวนี้ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดมีการร้องเรียนเกิดขึ้นเขาก็จะมาถ้าไม่มาก็โดนอีกนะครับไม่มาก็โดนอีก หาว่า ละเว้นนะครับ โดนอีกนะครับ ก็เลยต้องมานะ มาก็เป็นประเด็นอีกนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกมีอิทธิพลเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้มันก็จะด่าระบบนะครับนะ <laughs> ถามว่ามันเคยด่าไหมมันด่ามาแล้วนะครับด่าระบบก็ด่ามาแล้วนะ เพราะว่าไปยุ่งย่ามกับ ผู้มีอิทธิพลเนี่ยผู้มีอิทธิพลก็ทำอะไรไม่ได้ก็ด่าไง เล่นงานเขาด่าเขานะครับเห็นไหมถามว่าเขามีอิทธิพลไหมมีดินะครับไม่มีเขาจะกล้าด่าถามว่าชาวบ้านเขากล้าด่าระบบไหมไม่กล้าเขาไม่จะไปกล้าด่าใครได้ เพียงแต่ลำพังตัวเขาเองเขาก็แย่อยู่แล้ว FC เขาจะไปด่าใครได้ถ้าไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล นั่นคือผู้มีอิทธิพลเขาถึงกล้า เขากล้าแต่เขาก็ไม่อาจจะไม่กล้าบวกตรงๆ แต่เขาเอาสายลอบไง ลอบทำร้ายนะครับ ลอบแทะเล็มมั่งลอบ สร้างความ ชี้นำให้สังคมเขาบิดเบือนไงพวกนี้เขาชอบนะครับ เขาไม่ชอบความจริงหรอกแต่เขาชอบความบิดเบือน จะโชว์ ก็นั่นแหละนะครับ FC ก็ทักทายกันเนาะ วันนี้ก็คิดเห็น ก็เข้าใจเนาะว่า คนมันมีอิทธิพล นะแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ สภาพก็เริ่มจะแย่แล้วได้ข่าวนะครับว่า ป่วยนะ <laughs> ป่วย ก็อาจจะเครียดนะครับ FC นะ ระดับผู้มีอิทธิพลระดับผู้มีอิทธิพลป่วยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ นั่นคือวิบากกรรมของเขานะครับ FC เขาป่วยหนักหรือยังไงเนี่ย ถามว่าใครจะไปเยียวยาหรือว่าใครจะไป ดูแลเขาได้ใช่ปะก็คงไม่มี นั่นคือเป็นวิถีทางของผู้มีอิทธิพลตัวจริงก็คือเขาไม่สามารถจะ ให้ใครมาดูแลได้ เขาจะปลีกวิเวกนะครับอยู่คนเดียว ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ FC ก็ทำยังไงได้ล่ะใช่ไหม คุณคำไม้นะครับสวัสดีครับผมนะครับก็ ทักทายกันนะครับ FC เนาะก็ให้เห็นแล้วว่า คนพวกนี้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละก็จะได้เห็นกันว่าสรุปแล้วใครเนี่ยเข้าข่ายบ้างและโดนบ้างนะครับ กลางเดือนนี้คงจะรู้ผลนะครับรู้ผลจริงๆ ใครที่ทำอะไรไว้ ก็ได้รับตามนั้นนะครับ FC สบายแน่นอนนะครับงานนี้เนี่ย จะได้เห็น วิบากกรรมที่ทำกับไว้เยอะแยะมากมาย เขาทำจนพูดง่ายๆว่ากรรมเนี่ยมันอิ่มตัวแล้วไง <laughs> ใส่ไว้จนอิ่มตัวแล้วนะ ยางตลาดกาฬสินธุ์นะสวัสดีครับผมฝนตกแรงมากเหรอ ตอนเช้านี่ที่นี่ตกนะแต่ไม่รู้ว่าที่นู่นตกหรือเปล่าแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาตกที่นี่นะครับ ตกมาสักพักหนึ่ง ก็หลังจากนั้นก็หายเลยนะครับไม่เห็นอีกเลย ก็ว่ากันไปเนาะ นี่แหละบรรยากาศนะครับ FC เวรกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหมใช่ครับคุณ พี่ไพนะครับ <coughs> ยุติธรรมเสมอนะครับ FC บอกได้เลยว่า ได้รับแล้วตอนนี้ นอกเสียจาก สมมุติว่า กฎแห่งกรรมใช่ไหม กฎแห่งกรรมตอนนี้ ดำเนินการทำงานโดยคู่กันกับกฎหมาย <laughs> นะดูเหมือนจะโหดร้ายนะ FC นะดูเหมือนจะโหดร้ายนะระหว่างกฎแห่งกรรมกับกฎหมายนะครับเดินคู่กันแล้วตอนนี้คือทำงานร่วมกัน หลุดจากตรงนี้ ตรงนี้ดำเนินการนะครับหลุดจากกฎแห่งกรรมก็กฎหมายดำเนินการนะครับ FC โอ้โหนะครับ คุณมาลิมนะครับสวัสดีครับผม มากดให้แล้วนะครับรอโฆษณาอยู่จ้านะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ นี่แหละเป็นความจริงนะครับ FC นะอย่างที่ชนิดว่าไม่ต้อง อธิบายใดๆทั้งสิ้นนะมันมาจริงนะครับมาแน่มาชัวร์นะ ใช่ตอนนี้ทำงานคู่กับ กฎหมายอ่ะ <laughs> กฎแห่งกรรมทำงานคู่กับกฎหมายนี่บันเทิงแน่นอน หลุดยากบอกตรงว่าหลุดไปยากอ่ะ หลุดจากตาข่ายตรงนี้ไปได้ รอดจากตานี้ก็ไปเจอตาถี่ก็ไปตาอื่นนะครับ คุณกิษณานะครับสวัสดีครับผมคุณทวีนะครับสวัสดีครับผมนี่นะทักทายนะครับผม ก็ เราก็ให้เห็นแหละนะครับว่ามันมีจริงๆนะครับคนที่ทำเขาไว้นะครับทำกันไว้เยอะแยะมากมาย สร้างวาทกรรมไว้แล้วก็ สร้างเรื่องราวกันไว้สร้างประเด็นกันไว้มากมาย ตอนนี้มันก็ย้อนเข้าหาตัวเองแล้ว <coughs> ใครก็ปกป้องไม่ได้ไม่มีใครปกป้องได้ FC กฎแห่งกรรมก็ผิดกฎแห่งกรรม กฎหมายก็ผิดกฎหมาย โอ้โหนะครับไม่รู้จะพูดยังไง กฎแห่งกรรมก็ลงโทษอยู่ตัวนี้นะตอนนี้ก็ลงโทษอยู่กฎแห่งกรรมเนี่ย กฎแห่งกรรมก็ลงโทษกฎหมายก็ลงโทษโอ้โหนะครับ FC ใช่ครับผม ใส่ร้ายคนอื่นล่ะ ใช่ก็คือ คนที่ถูกใส่ร้ายคนที่บริสุทธิ์น่ะเขาได้รับโทษยังไงคนที่ ใส่ร้ายใส่ความเขาต้องได้รับโทษ2เท่านะ2เท่าของตัวเองที่ทำ กับคนอื่นไว้ จะได้รับผลบทหนักกว่า บทหนักกว่าแน่นอน ตอนนี้คุณอาจจะไม่นะแต่ต่อไปเนี่ยคุณไม่รอดบอกตรงนะครับ ต่อไปคุณไม่รอดตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รับโทษ สักเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆ แต่ต่อไปเนี่ยมันก็ค่อยซึมซับไงก็ค่อยโดนนะก็ค่อยนวดอ่ะ <laughs> ค่อยๆนวดไปทีละนิดทีละนิดนะ FC มันจะเห็นไงตอนเนี้ยนะ ตอนเนี้ย ถ้าทำงานคู่กันเมื่อไหร่นะกฎแห่งกรรมทำงานคู่กับกฎหมายเนี่ยมันโอ้โหมัน perfect นะครับบอกตรงว่า perfect มาก มันสมบูรณ์แบบ ว่าง่ายๆ ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นแหละนะครับ FC มันชัดเจนอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะ คนเราก็อย่างว่าแหละ ทำกับเขาไว้เยอะนะครับคุณพิสมัยนะครับสวัสดีครับผม ทำกับเขาไว้เยอะ <coughs> ทำกับเขาไว้ ทำให้เขา ด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็ <coughs> ทำให้ทุกข์ เกิดความทุกข์นะครับเกิดความ บางครั้งก็ท้อแท้นะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับเกิดความทุกข์ในจิตใจ ความยากลำบาก ความดิ้นรน ทุกอย่างเลยพูดง่ายๆว่า ก็คือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีใครมาสนับสนุนหรือไม่มีใครมาช่วยเหลือเนี่ย แย่มากละตุยเลยล่ะเอาพูดง่ายๆ ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าเป็นยิ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาแหละเงินทองไม่มีเนี่ยแล้วคิดดูสิ หนักอะ คืออาจจะถึงขั้นบ้านแตกสลายขาดอะพูดง่ายๆ แล้วก็ไม่มีกำลังจะต่อสู้ใครได้ด้วยนะเหมือนกับชาวบ้านที่เขาโดน เรื่องป่าเนี่ยนะครับ ถามว่าเขา ทำอะไรได้ไหมเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็เข้าไปแต่แค่ยอมรับ ถ้ารู้ตัวว่าผิดเขาก็ต้องยอมรับไปแค่นั้นเอง มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรอก ก็เขาว่ายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้นลดลงโทษไปถ้าเกิดเขาไม่มีเงินค่าปรับ FC ลองคิดดูเขาก็จะติดคุก ตามวันเวลานะครับ ตามหักค่าใช้จ่ายติดคุกตาม ที่เขาเสียค่าปรับ เนี่ยเห็นไหมคิดว่าเขามีความทุกข์ไหมล่ะมันก็ทุกข์ แต่ถ้าเขาผิดเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับแหละ ถูกไหม เพราะว่าเขาผิดไง มันทำอย่างอื่นไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสภาพไปนั่นแหละ ผิดคือผิดใช่ไหมล่ะ นี่แหละมันชัดเจนนะครับ ทำยังไงได้ล่ะ FC นะมันก็นะมันเป็นความจริงที่เราต้องปฏิเสธไม่ได้เรื่องนี้ เอาจริงๆ ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ใช่ไหม <laughs> พูดเป็นตุเป็นตะใช่ ถ้า FC ไปดูภาพเก่าๆเนี่ย มันจะชัดเจนมันจะมองเห็นเราไม่ใช่พูดกันลอยๆถูกไหม เราไม่ใช่พูดกันลอยๆเรามองเห็น และที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถูกไหม เวลาเขาพูดเนี่ย มันเวอร์พูดเวอร์ไปอ่ะ พูดแล้วมันพอมันไม่เป็นความจริงเนี่ยมันจะมองเห็น ช่วงระยะห่างของมันอ่ะ กับเรื่องราวที่มันไม่สัมพันธ์กันเราก็มองเห็นแล้วว่าเอ้ยอันนี้มันมีพิรุธ จัดฉากขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ กลั่นแกล้งคนอื่นรับไปเต็มๆ ถามว่า FC คิดว่าเขารู้คิดว่าเขาเข้าใจไหมเขารู้ไหมที่เขาทำเนี่ยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยแอดว่าเขารู้